ดูก่อนภิกษุ ก็ปฐวีธาตุเป็นอย่างไร คือปฐวีธาตุภายในก็มีภายนอกก็มี ก็ปฐวีธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่ สิ่งที่แข็งแข็งกำหนดได้มีในตนอาศัยตน คือ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่แข็งแข็ง กำหนดได้มีในตนอาศัยตน นี้เรียกว่าปฐวีธาตุภายใน ก็ปฐวีธาตุทั้งภายในและภายนอกนี้แล เป็นปฐวีธาตุทั้งนั้น เธอพึงเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นแล้วจะเบื่อหน่ายปฐวีธาตุ และจะให้จิตคลายกำหนัดในปฐวีธาตุได้ ดูก่อนภิกษุ ก็อาโปธาตุเป็นอย่างไร คืออาโปธาตุภายในก็มี ภายนอกก็มี ก็อาโปธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่ สิ่งที่เอิบอาบซึมซาบไป กำหนดได้มีในตนอาศัยตน คือ น้ำดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่เอิบอาบซึมซาบไปกำหนดได้มีในตนอาศัยตน นี้เรียกว่าอาโปธาตุภายใน ก็อาโปธาตุทั้งภายในและภายนอกนี้แล เป็นอาโปธาตุทั้งนั้น เธอพึงเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นแล้วจะเบื่อหน่ายอาโปธาตุ และจะให้จิตคลายกำหนัดในอาโปธาตุได้ ดูก่อนภิกษุ ก็เตโชธาตุเป็นอย่างไร คือเตโชธาตุภายในก็มีภายนอกก็มี ก็เตโชธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่ สิ่งที่อบอุ่น ถึงความเร่าร้อน กำหนดได้มีในตนอาศัยตน คือ ธาตุที่เป็นเครื่องยังกายให้อบอุ่น ยังกายให้ทรุดโทรม ยังกายให้กระวนกระวาย และธาตุที่เป็นเหตุให้ อาหารที่กินที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้มแล้วถึงความย่อยไปด้วยดี หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆ ที่อบอุ่น ถึงความเร่าร้อน กำหนดได้มีในตนอาศัยตน นี้เรียกว่าเตโชธาตุภายใน ก็เตโชธาตุทั้งภายในและภายนอกนี้แล เป็นเตโชธาตุทั้งนั้น เธอพึงเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นแล้วจะเบื่อหน่ายเตโชธาตุ และจะให้จิตคลายกำหนัดเตโชธาตุได้ ดูก่อนภิกษุ ก็วายโยธาตุเป็นอย่างไร คือ วายโยธาตุภายในก็มี ภายนอกก็มี ก็วายโยธาตุภายในเป็นอย่างไร ได้แก่สิ่งที่พัดผันไป กำหนดได้มีในตนอาศัยตน คือ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในลำไส้ ลมแล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ ลมหายใจออก ลมหายใจเข้า หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆ ที่พัดผันไป กำหนดได้มีในตนอาศัยตน นี้เรียกว่าวายโยธาตุภายใน ก็วายโยธาตุทั้งภายในและภายนอกนี้แล เป็นวายโยธาตุทั้งนั้น เธอพึงเห็นวายโยธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นแล้วจะเบื่อหน่ายวายโยธาตุ และจะให้จิตคลายกำหนัดวายโยธาตุได้